พิธีประกาศผลและมอบรางวัลโครงการประกวดทำคลิป สัญจรดีวิถีไทย ปีที่ สาม จอดรถให้ถูกที่ ขับขี่ให้ถูกทาง เพื่อปลุกจิตสำนึกให้คนรุ่นใหม่และประชาชนทั่วไปให้ความสำคัญกับมารยาทไทยและวินัยจราจร เปิดโอกาสให้มีการใช้พื้นที่การแสดงออกทางความรู้ความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์บนโลกโซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์ และยังเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย และเพื่อประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ให้ประชาชนทั่วไป ตระหนักถึงการใช้มารยาทไทย แก้ไขปัญหาจราจร ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
โครงการสัญจรดีวิถีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ภายใต้หัวข้อ จอดรถให้ถูกที่ขับขี่ให้ถูกทางนะครับ มี มีความเป็นมานะครับ ก็คือว่า ในยุคปัจจุบันนะครับ เด็กและเยาวชนเนี่ยก็จะเป็นผู้ใช้รถใช้ถนนมากขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้รถใช้ถนนเนี่ยเป็นวิถีชีวิตหนึ่งของคนทั้งในส่วน คนที่อยู่ในเมืองแล้วก็ในสังคมชนบทนะครับ ฉะนั้น การที่จะเริ่มปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนนะครับ ตั้งแต่ในระดับ มัธยมศึกษาระดับอุดมศึกษานะครับ มีทัศนคติที่ดีนะครับ ต่อการขับขี่รถนะครับ แล้วก็ มีความเข้าใจในเรื่องของระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ในการจราจรเนี่ยก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนของประเทศเราเนี่ย ได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในท้องถนนนะครับ นี่นี่คือ วัตถุประสงค์ที่หนึ่งนะครับ ในวัตถุประสงค์ที่สองนะครับ เนื่องจากว่า สังคมในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคม ยุคโซเชียลนะครับ ฉะนั้นเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาต้องการความคิดสร้างสรรค์นะครับ น้องๆเนี่ยต้องการที่จะแสดงออกในถึง ศักยภาพแล้วก็ แนวความคิดของตัวเองที่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สองที่ต้องการให้เด็กและเยาวชนทั้งในระดับมัธยมศึกษาและก็ระดับอุดมศึกษาเนี่ยได้ใช้ความสามารถของตัวเองในการผลิตสื่อที่เกี่ยวข้องกับวินัยจราจร ที่จะส่งเข้ามาร่วมการประกวดนะครับ โดยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยได้ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของ วัฒนธรรมที่เป็นวิถีชีวิต ในยุคปัจจุบันนะครับ นอกเหนือจากงานวัฒนธรรมประเพณีแล้วเนี่ยวัฒนธรรมการใช้ชีวิตทั้งในเมืองทั้งในชนบทนะครับ ทั้งในจังหวัดทั้งในอำเภอเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่สองนะครับ ซึ่งปรากฏว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ จากการที่เชิญชวนรณรงค์น้องๆเนี่ยมีน้องๆทั้งระดับมัธยมศึกษา แล้วก็น้องๆระดับอุดมศึกษาส่งผลงานเข้าร่วมประกวดกว่า สองร้อยสี่สิบ ผลงานนะครับ โดยแยกเป็นระดับ มัธยมศึกษานะครับก็ประมาณร้อยกว่าผลงานขณะเดียวกันระดับอุดมศึกษาก็ร้อยกว่าผลงานนะครับจากสองร้อยสี่สิบกว่าผลงานนะครับได้รับความกรุณาจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะครับก็ได้คัดเลือกมาในรอบแรกเนี่ยในระดับแต่ละระดับทั้งสองระดับนะครับ จำนวนระดับละสิบสามผลงาน หลังจากนั้นเนี่ยสิบสามผลงานคณะกรรมการท่านก็ เชิญน้องๆทุกคนที่เข้ารอบทั้งสิบสามผลงานเนี่ยมาประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับแล้วก็เพื่อที่จะ ให้ความรู้แก่น้องๆในการที่จะจัดทำคลิป ให้ถูกต้องตาม หลักวิชาการแล้วก็ความน่าสนใจทั้งในรูปแบบการผลิตนะครับทั้งในเนื้อหาสาระที่ถูกต้องในการนำเสนอหลังจากนั้นท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านก็ได้ร่วมกันพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้คัดเลือกออกมาเป็น สามรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศระดับ มัธยมศึกษารางวัลชนะเลิศ ระดับอุดมศึกษานะครับรวมทั้งรางวัลรองชนะเลิศและก็รางวัลชมเชยนะครับโดยรางวัลชนะเลิศทั้งสองระดับเนี่ยน้องๆจะได้รับรางวัลจำนวนสูงมากนะครับ รางวัลละ หนึ่งแสน บาทสำหรับผู้ชนะเลิศ และก็รางวัลรองชนะเลิศก็ได้รางวัลละ ห้าหมื่น บาท สามหมื่น บาท และก็ หนึ่งหมื่น บาทลดหลั่นกันไปนะครับน้องๆทั้ง ยี่สิบหก ทีมนะครับ จาก หลายๆจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็ได้รับเงินรางวัลกันทุกคนนะครับอันนี้ก็ เป็น เป็นไปตามที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับนอกเหนือจากส่งเสริมให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักในเรื่องของ กฎจราจรที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ได้ส่งเสริมให้น้องๆใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตเป็นสื่อนะครับเพราะเด็กๆสมัยปัจจุบันเนี่ยต้องการพื้นที่สื่อนะครับที่จะนำเสนอ เนื้อหาของตัวเองนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยลงสื่อ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ทางกรมก็ได้จัดสรรรางวัล เพื่อที่จะ ให้เป็นรางวัลกับน้องๆแล้วก็เป็นเป็นการลงทุนในการผลิตนะครับอันนี้ก็ก็เป็นสิ่งที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลาสามปีนะครับและก็ในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโครงการดีๆอย่างนี้ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมก็จะดำเนินโครงการในลักษณะเช่นนี้ต่อไปครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆเยาวชนนะครับที่เคยร่วมโครงการแล้วก็ดีนะครับหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่นะครับก็ขอเชิญเข้าร่วมโครงการเมื่อ เวลาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงนะครับซึ่งทางกรมก็จะได้มีการพิจารณาในหัวข้อที่จะย้ำเน้นนะครับแล้วก็จะเชิญชวนน้องๆนะครับซึ่งน้องๆหลายๆคนนะครับขึ้นมาบนเวทีเมื่อกี้บอกว่าปีหน้าจะมาใหม่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากครับครับคลิปนี้นะครับในปัจจุบันนะครับในเรื่องของการผลิตเนี่ยคุณภาพทั้งในเชิงของ เนื้อหานะครับที่ถูกต้องแล้วก็ในเชิงของเทคนิคการผลิตเนี่ยได้ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะนำ ไปเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็รวมทั้งของสื่อสัญจรดีวิถีไทยนะครับแล้วก็จะส่งให้น้องๆนะครับได้ช่วยเผยแพร่ในสื่อออนไลน์ของตัวเองนะครับหรือว่าสถาสถาบันการศึกษาของตัวเองเป็นต้นนะครับรวมทั้งเราก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนของต่างจังหวัดได้เผยแพร่สื่อนี้ด้วยครับครับอย่างน้อยนะครับน้องๆผู้เข้าร่วมโครงการนะครับทั้ง สองร้อยสี่สิบกว่าทีมเนี่ยจำนวนทีมละสามคนนะครับก็จำนวนเกือบประมาณ เอ่อ เจ็ดแปดร้อย คนเนี่ยน้องๆก็จะได้ได้มี ความตระหนักในความสำคัญของวินัยจราจรนะครับขณะเดียวกันเนี่ยสื่อออนไลน์นะครับเราก็จะเผยแพร่กันไปในทุกช่องทางนะครับคิดว่าก็คงจะสร้าง สร้างการรับรู้พอสมควรนะครับในเรื่องของวินัยจราจรแล้วก็ในเรื่องของแนวความคิดของเด็กๆและเยาวชนนะครับว่าเขามองในเรื่องของการจราจรอย่างไรเขามองในสิ่งที่ไม่ควรทำในเรื่องระเบียบวินัยจราจรอย่างไรนะครับก็คงจะเป็นสื่อที่มี ประสิทธิภาพในระดับหนึ่งนะครับครับ ในยุคปัจจุบันนะครับเราได้เห็นแล้วว่าคุณภาพการทำงานของน้องๆเนี่ย เป็นไปอย่างยอดเยี่ยมนะครับเราคิดว่า เทคโนโลยีของประเทศไทยเรานะครับถึงแม้เราจะเป็น user ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยความสามารถของเด็กและเยาวชนนะครับในยุคที่ โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางด้านเนื้อหาข้อมูลนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของเทคนิคการถ่ายภาพเทคนิคการตัดต่อเทคนิคการบันทึกเสียงนะครับน้องๆทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็รวมทั้งได้รับ ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับเราก็เห็นว่าสามารถที่จะเผยแพร่นะครับในสื่อออนไลน์ได้นะครับอันนี้ก็ต้องขอชมเชยน้องๆทุกทีมนะครับทั้งที่ได้รับการคัดเลือกแล้วก็ได้รับรางวัลชมเชยครับว่า ฝีมือในการผลิตนะครับ เป็นไป ด้วยความเรียบร้อยครับ